สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับ วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เรามาอยู่กันบนรถนะครับ วันนี้ผมจะพาน้องแมวของผมนะครับ ไปทำการตรวจสุขภาพประจำปี นะครับ คือผมใช้รถเข้ามาเนี่ยเป็นเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ จริงๆรอบการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยถ้าเป็นระยะเวลาก็คือหนึ่งปีต่อครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งปีหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าเป็นระยะทางนะครับคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล จะสังเกตเห็นว่าเขาจะไม่เหมือนรถน้ำมันนะ ถ้าเป็นรถน้ำมันโดยทั่วไปเราจะคุ้นชินกับ หนึ่งหมื่น โลใช่ไหมครับ ขับ หนึ่งหมื่น โลเมื่อไหร่ต้องเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะนะครับ แต่ว่าเนื่องจากรถไฟฟ้านะครับ ทาง Great Wall เขาก็คงจะคำนวณมาแล้วแหละว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำนะครับ หนึ่งหมื่น โลมันอาจจะเร็วไปหน่อยสำหรับรถคันนี้นะครับ เขาก็เลยให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ ทีนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณขับสักแสนโลนะครับ รถน้ำมันก็ต้องเข้าศูนย์สิบครั้งใช่ไหม คุณก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนสิบครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Good Cat ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ด เจ็ดครั้งไหมนะครับ ก็ save ไปสามครั้งแล้วนะ ถ้าคุณขับ สองแสน โล ก็ save ไปหกครั้งนะครับ อ่า นะครับ รวมถึงคุณไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยๆด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่แบรนด์ด้วยนะครับ บางแบรนด์ต่อให้เป็นรถไฟฟ้าเขาก็ยัง หนึ่งหมื่น โลเหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ระบบตัวรถนะครับ แล้วแต่ว่าเขาคำนวณต้นทุนอะไรกันมายังไงนะครับ ทีนี้ วิธีการเช็คระยะซ่อมบำรุงของ Great Wall Motor นะครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนของเขานะครับ คุณสามารถที่จะกดผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ก็คือ เข้าไปเพื่อบอกเขาว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะเช็คระยะซ่อมบำรุง เขาก็จะขึ้นปฏิทินมาเลยว่าจะมาวันไหน เวลาไหนให้คุณกด book ในในเอ่อในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบออฟไลน์เหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องโทรหาเซลล์โทรหาศูนย์บริการอะไรอีกแล้วนะครับ กดผ่านแอปพลิเคชันเป็นระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบระบบนี้ก็สามารถทำแบบเดิมได้นะ ติดต่อ ไอ แอม ที่คุณออกรถมานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงถ้าผมจำไม่ผิด ผมที่มี Ultra Deal นะครับของ Great Wall เนี่ยสามารถที่จะกดให้เขามาเช็คระยะที่บ้านได้ผ่านแอปได้เลย คือคุณตื่นเช้ามากดแอปพลิเคชัน แล้วก็นั่งจิบกาแฟรอ เดี๋ยวเขามาหาที่บ้าน เท่าที่ผมทราบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Ultra Deal จะมีสิทธิ์นี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันเนี้ย ผมมีธุระที่ต้องไประยองพอดีนะครับ ผมออกรถกับศูนย์ระยองนะ แต่ว่าบ้านอยู่จันทร์นะครับ ร้อยกว่าโลนะครับ ก็ขับมา อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ทีเดียวเลยแล้วกัน จะได้ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่า เอ๊ะ รถไฟฟ้าเนี่ยซ่อมบำรุงยากไหมนะครับ ค่าใช้จ่ายแพงกว่ารถน้ำมันหรือเปล่านะครับ มีอะไรที่ต้องเปลี่ยน มีอะไรที่ต้อง สึกหรอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในคลิปนี้นะครับว่าการซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้าเสียเงินเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็เข้าเขตระยองแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆ ก็คงจะถึง ศูนย์ Great Wall Motor แล้วนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ Great Wall Motor เอกระยองเลยแล้วกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใกล้ถึง Great Wall Motor เอกระยองแล้วนะครับ แต่ว่า ระยะการวิ่งของรถผมนะครับ มันยังขาดอีก ห้า กิโลนะครับ มันยังไม่ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน พอดีนะครับ เดี๋ยว กลัวว่าเขาจะไม่รับนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขับรถเล่นดีกว่า เดี๋ยวขับเลยไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยยูเทิร์นกลับมานะครับ แต่เอาจริงๆผมว่าเขารับแหละนะครับ แซวเขาเล่นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขับรถเล่นนิดนึงนะครับ เอาให้มันครบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวเลขมันจะไม่สวย
อีกหกร้อยเมตร
นะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามหก
อ่าครับใกล้ถึงละใกล้ถึงละนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองเห็นป้ายละนะครับ แต่เดี๋ยวไปขับรถเล่นหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปขับรถวนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีก สี่ กิโลเมตร <laughs> นะครับ ถึงแล้ว จอดอัตโนมัติไปเลย
โปรด
โอเคนะครับ ครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลงไปหา ไอ แอม ของเรากันว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องออกแป๊บนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง Great Wall Motor เอกระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้น้องแมวผมจะโดน อะไรบ้างนะครับเนาะ อ่า มาแล้ว เห็นไหมครับ อ่า สวัสดีครับ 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 โอ้โห ไม่ได้มานานมาก <laughs> สวยขึ้นเยอะเลย
ครับผม
ครับ อ่ะ อันนี้คุณลาบี้เช่นเดิมนะครับ
ลาบี้ครับ I am ลาบี้ครับผม
ครับผม วันนี้เราต้องทำอะไรบ้างครับคุณลาบี้
อ่าขั้นตอนครับอ่าเดี๋ยวจะมีน้อง เอส เอ มาติดต่อรับอ่าเรื่องการรับรถอ่าเข้า service ครับผมแล้วก็จะแนะนำขั้นตอนลูกค้าว่าจะมีการอ่า ตรวจสอบอะไรบ้างครับผมแล้วก็ขั้นตอนการรับรถส่งมอบรถต่างๆครับผม
โอเคได้ครับ โอเคครับ
ติดต่อ
อ่ะ เดี๋ยวผมไปทำเอกสารนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน นี่ครับ พอเรามาถึง ไอ แอม ก็จะมีขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ให้เรานะครับ ต้องบอกงี้ครับ ผมไม่ได้มาที่นี่นานมากนะ ประมาณครึ่งปีนะครับ วันที่ผมออกรถอ่ะ ศูนย์นี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยยังแบบยังก่อสร้างกันอยู่เลยนะครับ มาวันนี้เสร็จแล้ว แล้วสวยมากด้วยนะครับ ต้องชื่นชมการออกแบบของ Great Wall นะครับว่า เขามีการ matching จับคู่สีได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีเทา แล้วก็โต๊ะรับรองบางโต๊ะจะเป็นโทนสีไม้นะครับ ตัดกับตัวโชว์รูมที่จะมีการแซมงานไม้นะครับ จะเห็นว่าจะมีงานไม้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นสีขาวเนี่ยวิ่ง อยู่รอบโชว์รูมเลยนะครับ ซึ่ง ผมว่า มันไปด้วยกันได้ดีนะครับ มันดูมีความเอ่อ modern แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น homey นิดๆนะครับ แบบว่า เหมือนอยู่บ้านนะครับ สบายๆนะครับ ออกเป็นแบบสไตล์แบบเอ่อ จะบอกว่ามินิมอลก็ได้นะ เป็นมินิมอลผสม modern หน่อยๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ งานออกแบบถือว่าดูดีมากๆครับ ตอนนี้เขาเอา น้องแมวผมไปละนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาคงจะมาแจ้งว่ามีรายการอะไรที่เราจะต้องทำต้องเช็คกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายนะครับการเช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลจะเป็นยังไงบ้างมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเราใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ดูเลยตอนนี้กี่โมงเนี่ย บ่ายโมงสิบห้านะครับเขาเอาไปประมาณเมื่อสิบนาทีที่แล้วมาดูกันว่าเราจะได้รถกี่โมงนะครับไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน พื้นที่สำหรับรับรองลูกค้านะครับเวลาที่เรามาใช้บริการแล้วเรานั่งรอนะครับจะเห็นว่าเนี่ยมีโซฟาดีๆนะครับรวมถึงนี่เดี๋ยวผมพาดู ตู้น้ำอัดลมนะครับ น้ำ กาแฟนะครับ ขนมปัง ทั้งหมดนี้เราสามารถที่จะ ทานได้นะครับ ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเขาทำไว้สำหรับเพื่อ support ลูกค้าที่มาใช้บริการที่ศูนย์หรือว่า dealer นะครับ partner store อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญคืออยากจะชมอีกครั้งหนึ่งว่างานดีไซน์เขาดีมากจริงๆนะครับ คือจากเท่าที่ผมสังเกตนะครับเหมือนกับว่า งาน interior ภายในของพวก partner store ต่างๆเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยแปลว่าอาจจะต้องมีการควบคุมจากส่วนกลางนะครับอาจจะมี กฎระเบียบหรือว่าใช้ดีไซเนอร์จากบริษัทเดียวกันนะครับเพื่อให้ ศูนย์ทุกศูนย์ dealer ทุก dealer partner ทุก partner เนี่ย มัน relative กันไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ลูกค้านะครับไม่ว่าคุณจะไปจังหวัดไหนเดินเข้าศูนย์ไหนคุณก็จะได้รับประสบการณ์ feeling แบบเดียวกันนะครับไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเนี่ยงานสวยมากๆนะครับเนาะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงเมื่อกี้เขามาแจ้งคร่าวๆแล้วนะครับว่า มีการเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะครับกับสลับล้อมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมีแค่นี้จริงๆสองรายการนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าบิลออกมาแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับว่ารถไฟฟ้าเช็คระยะแค่นี้เองนะครับไส้กรองแอร์เพราะมันไม่มีน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนนะครับไม่มีคืออะไรที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์อะน้ำมันเครื่องนะครับ หัวเทียนสายพานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเครื่องยนต์ที่คุณเคยเปลี่ยนที่คุณเคยต้องซ่อมคุณโละทิ้งทั้งชุดได้เลยนะครับนั่นคือค่าใช้จ่ายที่จะหายไปนะครับ ซึ่งมันก็ประหยัดนะนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อบิลออกมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคครับทุกคนพอดีเมื่อสักครู่นะครับรถผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จเร็วกว่าที่กำหนด หนึ่งชั่วโมงเลยนะตอนแรกเขาบอกว่าแจ้งไว้สองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนแรกเนี่ยเขาแจ้งไว้สองชั่วโมงแต่ปรากฏว่าชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ไปรับรถให้ดูเพราะว่ามันจะมีเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับเผื่อมันมี อะไรที่ถ่ายไม่ได้อยู่ก็เลย save save ไว้หน่อยนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับสรุปวันนี้นะครับเช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ศูนย์ บาทนะครับ เพราะว่ารอบแรกนี้แค่เปลี่ยนไส้กรองแอร์กับสลับยางเท่านั้น แค่นั้นเลยจริงๆนะครับ ทีนี้ไส้กรองแอร์ผมอยู่ในประกันอยู่แล้วนะครับ ผมมีแพ็กเกจของเขาที่แบบว่าเปลี่ยนฟรี สิบ ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นโปร Ultra Deal หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว อันนี้ผมข้อมูลผมไม่ชัวร์แล้วนะครับ แต่เอาเป็นว่าไส้กรองแอร์เนี่ยเมื่อกี้ผมขอดูตัวเลขเขาว่าถ้าสมมุติว่ารถเราไม่มีประกันอะขับไปจนหมดประกันแล้วนะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนไส้กรองแอร์จะเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเทียบกับรถน้ำมันว่าเวลาคุณเข้าศูนย์คุณต้องทำอะไรบ้าง อย่างน้อยๆน้ำมันเครื่องคุณต้องโดนแล้วล่ะใช่ไหม พันไปปลาย สองพัน กว่าว่ากันไปนะครับ แต่อันนี้คือเราพูดในกรณีที่ต้องจ่ายนะนะครับ แต่ว่ารถน้ำมันก็มีมีประกันเหมือนกันแหละใช่ไหมล่ะ บำรุงรักษาตัวรถนะครับ บาง มันก็อาจจะมีฟรีเป็นบางรอบนะครับ แต่ว่าเราคุยกันในกรณีว่าถ้าเราต้องจ่าย นะครับไม่มีฟรีไม่มีประกันอะไรละ รถไฟฟ้าวันนี้คือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ กับรถน้ำมันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วขับ หนึ่งแสน โลคุณต้องเข้ากี่รอบ ขับ สองแสน โลคุณต้องเข้ากี่รอบ ก็ลองคูณทวีคูณมันเข้าไปนะครับ แล้วลองคำนวณมันออกมาดูว่าถ้าคุณขับรถไฟฟ้าค่าบำรุงรักษา จะน้อยกว่าเท่าไหร่ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงค่าไฟ <laughs> ค่าน้ำมันเลยนะฮะอ่านะครับ ก็จะเห็นว่า ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ วันนี้ ไม่เสียเงินเลยสักบาทสบายมาก หรือถ้าต้องเสียจริงๆ ก็แค่ สี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองครับ เพราะว่าค่าสลับยางทาง Great Wall ฟรีอยู่แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรสำหรับ Good Cat นะ รุ่นอื่นผมไม่ทราบนะ แต่ก็คิดว่าคงเหมือนกันแหละนะครับ เนาะ ดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะคลายข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนได้นะครับ ว่าเอ๊ะ ถ้าฉันเปลี่ยนมาขับรถไฟฟ้ามันบำรุงรักษายังไง ยากไหม อย่างที่เห็นครับ มันไม่มีอะไรต้องทำเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับระบบมอเตอร์แบตอะไรต้องทำเลยนะครับ อืม ง่ายๆ สบายๆนะครับ มานั่งอย่างที่ผมพาดูจิบกาแฟรอกินขนมรอได้เลยที่นี่ สวยใหญ่โตนะครับ รวมถึงทุกอย่างฟรีหมดนะครับ กินได้หมดเลยเนาะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับ เอ่อติดไว้เรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ บอกตามตรงนะครับ ผมไม่เชื่อในซอฟต์แวร์ที่ใช้เช็คของ Great Wall Motor ในฐานะที่เราทำสื่อ ไอ ที นะครับ ในฐานะที่เราศึกษาเกี่ยวกับ tech เอ่อ BEV มาค่อนข้างเยอะ เป็นไปไม่ได้ที่รถจะวิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล แล้วแบต เอ่อสุขภาพแบตจะเหลือแค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แบตที่ Good Cat ใช้เป็นแบตของ แคท แอล เป็นหนึ่งในแบรนด์แถวหน้าของโลกนะครับ ในการผลิตแบตที่ป้อนให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย แคท แอล เนี่ยนะครับ เป็นแนวหน้าของโลกแล้วนะ แล้วหลายๆแบรนด์ก็ใช้ แคท แอล นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะทุกแบรนด์นั่นแหละ แล้วแบรนด์อื่นที่เขาขับกันเป็นแสนโล สามแสน ห้าแสน ยังไม่มีปัญหาเลย น้องแมวขับ หมื่นห้าพัน กิโลจะเหลือแค่ แปดสิบเก้า ได้ยังไง อันนี้บอกตามตรงว่าคนที่ใช้ Good Cat กันก็คุยกันหนักเหมือนกันนะครับว่า เราไม่เชื่อในตัวเลขนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอเรียกร้องนะครับ ผ่านคลิปนี้เลยว่า Great Wall ต้องชี้แจงเรื่องนี้นะครับ Great Wall ต้องชี้แจงเรื่องนี้อย่างชัดเจน ต้องชี้แจงนะครับ เรื่องนี้ฝากไปทาง Great Wall Motor นะครับ คนใช้ Good Cat บอกตามตรงนะ ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้กันเท่าไหร่นะครับ เนาะฝากชี้แจงนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้าสามารถตอบได้เดี๋ยวจะตอบให้นะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย